เอาเลยครับก็สวัสดีทุกท่านเลยนะผมอยู่ที่พบเกม Minecraft ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบจุดสอง นะ ใน part ที่เจ็ดแล้วนะผม โอเค เดี๋ยว part นี้นะครับ ก็จะมาติดตามรับชมกันต่อนะ ก็คือส่วนตรงนี้นะผมได้ถางป่าที่เรียบร้อยแล้วนะ <laughs> แล้วก็ผมก็ได้หลังไม้นะครับ ผมก็ได้ไปปลูกต้น อ่า ต้นไผ่ อ่า ไม่ใช่ไผ่ เรียกว่าอะไร น้ำตาลใช่ไหม เออ อุ๊ย อุ๊ย เหมือนต้นอ้อยประมาณนั้นนะ โอเค ไปปลูกมันมาแล้วก็ได้ถางป่าเรียบร้อย จะเอา เอ่อ ของเก็บก่อนนะฮะ โอเค เดี๋ยว part นี้นะครับ เราจะทำที่ enchant กันนะฮะ อาจจะสั้นๆหน่อยต้องขออภัย ตอนนี้ผมเจ็บคอมากนะครับ โอเค แต่ไม่เป็นไร อันนั้นต้น jungle <laughs> ไม่รู้ว่าทำอะไรเลยเอาไปปลูกนะฮะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวนอนก่อนเนาะ เพื่อไม่ให้มีสิ่งอะไรมารบกวนเราได้ โอเค อันดับแรกนะฮะ เราต้องเตรียมหนังวัว อันเดียวเหรอ อ๋อนี่ไง ผมไม่แน่ใจว่าจะพอหรือเปล่านะ โอเค มาลองทำกันดูนะครับ อืม เชียนชานนี่มันต้องใช้ obsidian ด้วยไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม อาจจะทำได้แค่ตู้หนังสือ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอเค มาลองทำกันดู ต้องทำให้นี่เป็นกระดาษก่อนนะ โอเค เยี่ยม ปึ๊บ โอ้ ได้เยอะเลย สิบห้า ทำไงต่อวะ อย่างนี้เหรอ จำไม่ได้แล้วนะ ได้มาแค่ห้าตู้เอง ปะโถเอ้ย โอเค เดี๋ยวผมขอไปดูสูตรคราฟแป๊บนึงนะ เดี๋ยวไปเจอกัน โอเคครับ ผมก็ได้ไปดูมาแล้วนะว่าวิธีทำ อ่า เครื่องที่เอาไว้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ผมก็ลืมชื่อแล้วเมื่อกี้นี้ไปดูมา นะครับ เดี๋ยวมัน มันอันดับแรกเราต้องไปขุด obsidian ก่อนนะ สี่ก้อน โอเค เราจะลงไปกัน อาจเสียเวลานิดนึงนะ ต้องขออภัยด้วย โอเค ทางไหนวะเนี่ย ใช่ที่นี่เปล่า ไม่รู้นะ <laughs> วิ่งมามั่วมาก โอ้ย โอ้ย อะไร โอ้โห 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 เช็ด ไม่เอา ไม่เอา โอ้ เช็ด ที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ย ไม่น่าใช่ เจอเหล็กเอาสักหน่อยนะ จะได้ไม่เสียดายทีหลัง ขวานนี่ damage แรงใช่ไหม โอเคเยี่ยม อ่า ได้มาเยอะพอตัว โอ้โห ใจเย็นๆดิเพื่อนเอ้ยอะไร อะไรฮะมัน part นี่ มันตั้งแต่มันอัปเดตมาใหม่ไม่มี ไอ้นี่เลยยกมีดป้องกันได้เลย โอเคระวามตรงไหนวะนี่ปะ อุ้ย อุ้ยอ๋อ โอ้โห โอ้โห เกือบตาย มันอยู่ทางไหนวะ จำไม่ได้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ What the fuck ปะโถเอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร วิ่งใหม่ ว้า โคตรแบบ โคตรเซ็งนะฮะ ลงทางนี้ทางนี้ดีกว่านะทางนี้น่าจะเจอ เมื่อกี้ได้ยินเสียงธนูไหม โอ้โห เป็นกองทัพ ผมอาจจะพูดเบานิดหน่อยต้องขออภัยนะ แสบคอมากนะไม่สบาย โอ้ย จะตายปะกู โอเค ไม่มีอะไรเนี่ยตรงนี้ จำไม่ได้นะว่ามันอยู่ตรงไหน ลืมไปหมดแล้ว ขอร้องไหลอยู่แถวๆนี้ดิ โอ้โหเนี่ยเนี่ย อ๋ออ๋อ ชิด โอเคต้องการสี่อันใช่ไหม ได้เลย อาจจะเสียเวลาขุดนิดหน่อยนะไม่เป็นไร ถือว่า part นี้นะครับอาจจะมาสั้นๆนิดนึงนะ ทำที่ enchant นะแล้วเราจะมา enchant ที่ขุดกันนะเพราะว่า เราเวลสามสิบสี่แล้วใช่ไหม ผมอยากได้ที่ขุดดีๆตั้งอันหนึ่ง โอเค ครบสี่ยังครบสี่ยัง โอเคครบแล้วนะ โอเค เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไหลเข้ามาได้ยังไง คุณเพิ่มไปสักอันหนึ่งแล้วกันนะกัน กันไว้นะ เอาหลุดอีก โอ้โอ้โอ้โห โอเค เราจะกลับขึ้นข้างบนกัน นะครับผม แล้วเราก็จะมาเอาเพชร ไหนวะ สองก้อนนะครับ หนังสืออีกหนึ่งเล่ม แต่เราไม่มีเนื้อวัว งั้นเราต้องทำการชำแหละเนื้อวัว <laughs> ข้างบ้าน มีตัวเดียวเองวะตรงนี้ ถึงเวลาลาโลกแล้วเพื่อน บ๊ายบาย โอเค ได้มาแค่สองอันเอง โอ้โห โคตรแย่ ไม่เป็นไรฮะ มา enchant กันเลย เอ้ยมามาครับ ไหนวะ หนึ่งเล่ม โอเค แล้วก็คราฟแบบนี้ครับ เอ้ยไม่ใช่ แล้วก็เพชรไว้ด้านข้างสองอัน หนังสือ โอ้ยชิด ได้มันแล้ว เทียนชาร์จ โอเค เดี๋ยวเราจะมาตั้ง ไว้แถวๆด้านบนก่อนนะ ชั่วคราว <coughs> ขออภัยน้ำเสียงเริ่มแห้งแล้ว ตรงนี้ละกัน แล้วก็ชั้นหนังสือนี่จะวางไว้ อย่างนี้ครับ หนึ่ง มัน enchant ได้แค่เวลเท่าไหร่วะเนี่ย เวลสิบ <laughs> โคตรอ่อนดอย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะไปฆ่าวัวกัน นะ part นี้อาจจะบาปนิดหน่อย เออ วัวจ๋าเอ็งอยู่ที่ไหนกันเนี่ย วัวที่นี่เยอะนะ แต่เราไม่อยากจะทำมันเลย น่าสงสารจัง งั้นเราวิ่งไปไกลๆแล้วกันนะ วิ่งไปไกลๆเผื่อจะเจอแถวๆนี้บ้าง น่าจะมีแหละ เดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปแถบนู้นนะ ด้านบน โอเค หมูเต็มเลย อาจจะมีเสียงฝนนิดหน่อยต้องขออภัยนะ วัว อยู่ไหน ช่วงนี้ครับ ดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีนะ ฝนตกหนักมากตอนนี้นะฮะ พร้อมกับมี โรคระบาดอะไรแปลกๆเข้ามาด้วยนะฮะ อันตรายตอนนี้ บ้านเมืองเริ่มอันตราย โอ้ที่หมูเยอะมากที่นี่ โอ้โหเกือบเกือบเกือบตก แต่ทำไมไม่มีวัว เฮ้ย creeper <laughs> วัวไม่มีเลยเหรอ เฮ้ย มีแต่ม้าปะโถ วัว เอ็งอยู่ที่ไหน เอ็งอยู่กับใคร ไม่ <laughs> ให้ฉันฆ่าซะดีๆเพื่อน เราต้องใช้เยอะมาก ดูรวมๆแล้วเนี่ยต้องฆ่าเป็น เป็นแก๊งเลยเนี่ย ผมนี่วิ่งเปิดเปิดแมปมาเยอะมากนะ แล้วมันอาจจะแบบว่า อาจจะเริ่มแหลกนิดหน่อยนะ ต้องขออภัยด้วย นี่ไงเจอแล้วตัวหนึ่ง โอ้ชิดเยอะเลยเนี่ย หมูป่านี่หว่าปะโถเอ้ย นี่ไงนี่ไงเนี่ย อึ๊บ อึ๊บ ขอโทษนะ ถ้าเป็นเขตแถวๆบนภูเขานะมันจะเยอะมาก อย่างเงี้ย เดี๋ยวจะลองขึ้นไปดูข้างบนกันนะ แล้วก็จะมืดแล้วด้วย โอ้โหเอ้ย ไม่เป็นไร มืดแล้วนะฮะ แน่นอนว่า อาจจะมองไม่เห็นกันนะ ไม่เป็นไรนะ อย่าว่ากัน โอเค จะมีมอนเกิดแล้ว อะไรเพื่อน แล้วมาแค่สามอันเอง มันคุ้มไหมเนี่ย โอเค ห้าอัน บางตัวก็ดรอปคุ้มอยู่ เจ็ดอัน จะได้สักแตกเปล่าวะ <laughs> ท่านผู้ชมบอกเงาสักแตกนึงเลยเหรอ อาจจะไม่ถึงแตกนะฮะ เอานิดหน่อยนิดหน่อย เก้าอันเองเหรอวะ ได้แค่เก้าเล่มเอง โว้ย ชิด โอ้ มืดก็มืด เอาทอสไปถือดิ โอเค เยี่ยมเลย วัว เอ็งอยู่ที่ไหน นี่ไงเจอแล้ว นายต้องพีชีพเพื่อฉันนะเพื่อนเอ้ย ถึงฉันไม่อยากจะทำก็ ต้องเข้าใจฉันไว้ด้วยนะเพื่อน ฉันจำเป็น ที่นี่มันโซนอะไรกันแน่วะ หิมะ หิมะมันขึ้นแบบเนี้ย โซนน้ำแข็งเหรอ ไม่ใช่นะ Creeper สวัสดี สวัสดีเพื่อน นายหน้าตาดีมาก เฮ้ย ขอหน่อยดิ เออ จะหนีไปไหนเนี่ยฮะ สิบเจ็ดเล่ม โอ้ ไม่น่าจะพอ เรามาล้างเผ่าเผ่าพันธุ์วัวกัน ตรงนี้ วัวจะหมดโลกก็เนี่ย แย่แล้ว เราไม่อยากทำร้ายมันเลยอ่ะ แต่ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ใช้ประโยชน์กับโลก Minecraft สักหน่อยหนึ่งนะฮะ อะไรอาจจะมีเสียงนกแทรกเข้ามาต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ในซอมบี้นี่ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ทิ้ง โอ้โห ที่นี่เต็มไปด้วยทรัพยากรมากมาย โอ้ตีตูดดังปึก ตีตูด ตีตูด ตี อ้าว ตีตูด โอเค ตีตูด ตีตูด อย่าหนี อย่าหนี ตีตูด ตีตูด ขอโทษนะ ตัวสุดท้าย ดาบหักพอดีเลย อะไร อะไร เอ็ม ซอมบี้ เอ็น พี ซี อะไรของเมืองฮะ <laughs> น้ำแข็งใส โอ้ ข้างล่างมีบานเลย เอาสักหน่อย ตายด้วยขวาน โอ้โห damage โคตรแรง เอื้อ ยี่แปด ไม่น่าจะพอมั้ง โอเค ขอโทษนะ ขอโทษนะ ขอโทษที่ฉันไม่รู้ ไม่มีแล้วเหรอ เอามีอีกเว้ย มีอีกเว้ย โอ้ กระดูก เจ๋งเจ๋งเลย หวัดดีเพื่อน หวัดดีเพื่อน <laughs> สามห้าแล้ว ผมไม่แน่ใจว่ามันใช้เท่าไหร่นะฮะ แต่คือจะเอาไว้หาไปเยอะๆแล้วกัน โอ้โห นี่มัน เขาเรียกว่าอะไร ทีเดียวตายนี่เขาเรียกว่าอะไรวะ ลืมแล้ว วันช็อตใช่ไหม สุดยอด เฮ้ย <laughs> หมด เฮ้ย มันไม่สปอนมาหน่อยนะ อะไรฮะ อะไร โอ้ย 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 ดูชุดดิ โอ้โห ชุดกากมาก จะพังอะ โอ้ย อะไรเพื่อนฮะ วัว เอ็งหายไปไหนหมดของเอ็งเนี่ยหึ skeleton แม่ง ยิงแม่นกว่าเดิม แถมยังท่าเดินแบบเจ๋งกว่าเดิมอีก one shot โอ้ไม่เว้ย โอ้ย ได้ได้ได้ เจอกระโดด ไอ้นี่จ้ากระโดดฟัน จะไปเหลืออะไร เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราตก โอ้โห เต็ง โอเค เราอาจจะได้แค่นี้นะ ไม่เป็นไร กลับบ้านดีกว่า มืดแล้วนะฮะ creeper มีบอกว่าไม่มี โอเคมา เดี๋ยวเราจะมา enchant กัน เอ้ยไม่ใช่ enchant มาทำกันต่อเลยนะ ปึ๊บ ได้มาแปดเล่ม ไม้ไม่พออีกเหรอวะ ไม่พอได้ยังไง โอเค มันพอแหละแต่ผมวางแบบ วางแบบเยอะเกิน อ๋อ ได้มาแค่นี้เองเหรอ โคตรน้อย โอเค เดี๋ยวไปวางกันก่อนด้านบนนะ แล้วก็เดี๋ยวไปเอาของต่อ จะได้เวลอะไรวะเนี่ย สิบสี่แล้ว โอเค ยัง อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เนี่ยซอมบี้นี่มันโคตรเลอะเทอะ นุ่งง่ายไผ่ เราเต็มหมดเลยนะ เราปลูกไว้เตรียมพร้อมไว้เสมอ เดี๋ยวปลูกตรงนี้หน่อย โอเค อ๋อ เตรียมพร้อม เตรียมพร้อม โอ้โห เสียง เสียงแบบของเข้าตัวนี่แบบโคตรอร่อย เนี่ย ว่าแล้วมันต้องเศษต้องเหลือ เนี่ย โอ้โห เสียดายมาก ต้องเก็บให้หมด ทำแบบอัตโนมัติได้ปะเนี่ย ทำแบบอัตโนมัติได้ป่าวะ ให้มันแบบว่า เก็บอัตโนมัติน่าจะได้ เดี๋ยวค่อยลองทำดูนะ โอเค โอเค ได้อยู่ ด้านหลังก็มีนะ โอ้ ได้แค่นี้ก็ ก็พอแล้วล่ะ ผักเราโตแล้วเนี่ย สุดยอดมาก ต้น jungle แม่งโคตรสูง <laughs> ประมาณสี่ต้นนะ แล้วก็เอาบน บนมิวนะครับ โรยมันนะ มันก็เลยแบบปุ๊บ ขึ้นกลายเป็นต้นใหญ่เลย โอเค มา ทำต่อ เป็นกระดาษให้หมด ไม่พอเว้ย หมดแล้วเนื้อวัว เอ้ย หนังวัว ได้มาจากสามสิบเอ็ดเล่ม เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาทำอย่างนี้ก่อน สิบเล่มใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ้า เก้า สิบ โอเค สิบอัน น่าจะเพียงพอ อุ้ย โอ้โห นิดเดียวเอง โอเค พอแล้วนะฮะ ทำอีกอันหนึ่ง ไม่พอ มีอยู่เล่มเดียว โอ้โห ไม่เป็นไรนะ ได้แค่นี้ก็ไม่เป็นไร โอเค เราไปเตรียมวัตถุดิบก่อน เราจะใช้อ๋อ หนังสือเก็บไปนะ เอนเดอร์โพเก็บไป อ๋อ ตรงนี้ก็มีนี่หว่า เออ ไม่ดูเลย มาเลย เอมันเล่า เอ้ย ไม่ใช่ ลาพิษ ต้องใช้ ลาพิษในการแลก โอ้โห ฟอร์จูนสาม เอาไหม เอาเลยดีกว่า ฟอร์จูนสาม โอ้โห เจ๋งว่ะ เจ๋งมาก สุดยอด อันนี้สุดยอดมาก โอ้โห ทำมันแรกได้ได้สุดยอดขนาดนี้เลยเหรอ โคตรสุดยอดครับอันนี้ โอเคเดี๋ยวไปทดลองกันดีกว่า ก็ถือว่าสุดยอดอยู่นะ ก็ถือว่าสุดยอดอยู่นะครับ ก็ไม่ได้ไม่ย่ำแย่อะไรขนาดนั้น มี Unbreaking ก็สุดยอดแล้ว มี Unbreaking แล้วก็ Efficiency หาของก่อนหาของ <laughs> เบเอื้อโอ้อะไร creeper มึงลงไปในลาวาเลยอ้โหเอ้ย อะไรฮะ อะไรของน้อง อะไรของน้อง อะไรของน้องเนี่ยฮะ เรายัง enchant ได้อยู่อีกนะฮะ เอ้ย ไม่มีอะไรหน่อยเหรอ ไม่มีอะไรให้ทดลองขุดหน่อยเหรอเพื่อน เอื้อโอ้โห ลงโคตรเจ็บ นี่ไงถ่าน วีสิบห้าแล้วนะ What the fuck <laughs> โอเค ไม่เป็นไรนะ มันจะขุดเร็วนิดนึงนะครับ แล้วก็ เพิ่มการขุดเร็วด้วย แล้วก็ทำให้คงทนด้วย แถมยังขุดแบบว่าพวกนี้เราจะได้มากเพิ่มเพิ่มขึ้นกว่าเดิมนะฮะสามเท่าหรือเปล่า โอเคครับ ไม่เป็นไร ไปกลับบ้านกันดีกว่า โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวหลังไมค์ผมขอไปเตรียมของนะครับในการตั้งบ้านกันนะ อย่าอย่า part หน้าเราจะมาลุยตั้งบ้านกันนะครับผมใน part นี้ผมต้องขอลาไปก่อนแล้วอย่าพบกันใหม่นะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ